พูดถึงขนมโบราณพื้นเมืองท้องถิ่นต่างๆนับวันก็อาจจะยิ่งสูญหายเลือนหายกันไปถ้าไม่มีคนมาสืบทอดนะครับกลุ่มแม่บ้านสตรีที่จังหวัดสตูลก็เลยรวมกลุ่มกันคุณผู้ชมเข้ามาสืบทอดการทำขนมพื้นเมืองโบราณของที่นั่นนะครับนอกจากการทำขนมเพื่อขายสร้างรายได้แล้วก็ยังเป็นการสร้างงานให้ชุมชนไปด้วยเพราะว่าต้องไปรับซื้อวัตถุดิบในการทำขนมมาจากเพื่อนบ้านในชุมชนที่เขาผลิตกันเองครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหัวเขาหมู่ที่ 9 ตำบลฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับมีแม่บ้านกว่า 10 คนมาเป็นสมาชิกกลุ่มกันนะครับร่วมแรงร่วมใจทำขนมตามคำสั่งลูกค้าโดยเฉพาะขนมไข่กรอบและขนมโกยบังเกตที่เป็นขนมขึ้นชื่อของกลุ่มเลยนะครับอย่างขนมไข่กรอบเนี่ยก็ใช้วัตถุดิบหลักอยู่ 3 อย่างนะครับคือแป้งสาลีไข่ไก่ไข่เป็ดแล้วก็น้ำตาลทรายขาวครับทำเป็นรูปปลานะครับอันนี้ก็ขายชิ้นละ 5 บาทถ้าพิมพ์เป็นรูปมะเฟืองก็ชิ้นละ 3 บาท ส่วนขนมโกยบังเกตหรือขนมผิงนะครับก็ใช้แป้งมันสำปะหลังแป้งสาลีไข่ไก่น้ำตาลทรายขาวน้ำกะทิผสมแป้งแล้วก็พิมพ์เป็นรูปดอกไม้แล้วก็อบจนสุกหอมเลยครับเหมาะกับกินกาแฟยามเช้าก็ขายชิ้นละ 3 บาท นางปรีดาอายาหมีนประธานกลุ่มนะครับเล่าว่ารวมตัวสตรีในหมู่บ้านรวม 15 คนได้นะครับเริ่มจากการผลิตขนมพื้นเมือง 2-3 อย่างก่อนต่อมาครับมีหน่วยงานราชการในพื้นที่เข้ามาสนับสนุนก็เริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์เพิ่มนะครับจนทุกวันนี้มีขายอยู่ 13 อย่างครับปัจจุบันสมาชิกมีอยู่ 12 คนนะครับรายได้เฉลี่ยก็คนละ 4,000-5,000 บาทต่อเดือนบ้างแล้วก็ใช้วัตถุดิบที่นำมาจากท้องถิ่นนะครับเอามาทำขนมเป็นการสร้างงานให้กับชาวบ้านในชุมชนด้วยกันครับ
เหมือนเป็นไข่ไก่ไข่เป็ดอันนี้เราก็เอามาจากในคนในชุมชนที่เขาเลี้ยงมาก็ทำให้ชุมชนมีรายได้ด้วยค่ะ ถ้าไม่เพียงพอเราก็ซื้อจากร้านค้าค่ะ
การขายสินค้านี่รายได้ต่อวันเข้ากลุ่มเนี่ยเราได้ประมาณเท่าไหร่แล้วเราแบ่งใช้จ่ายกับสมาชิกยังไงบ้างครับ
ก็เราแบ่งให้สมาชิกเป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะก็หักเข้ากลุ่มหักให้สมาชิก70% หักเข้ากลุ่ม 10% แล้วก็เป็นสาธารณประโยชน์อีก 10% แล้วก็เป็นหักค่าเสื่อมค่าอะไรนี้ด้วยค่ะ 10%
เริ่มจากที่ สตรีภายในหมู่บ้านค่ะ ซึ่งอยู่หมู่ที่ 9 และหมู่ใกล้เคียงในตำบลฉลุง อำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะ ได้รวมกลุ่มกันหลังจากการประกอบอาชีพหลักค่ะ เพื่อที่จะหารายได้เสริมให้กับคนในครอบครัวค่ะ แล้วก็เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด จึงมีแนวคิดในการที่จะทำขนมพื้นเมืองค่ะ โดยมีอาศัยภูมิปัญญาท้องถิ่นดั้งเดิมค่ะ
ขนมของกลุ่มยังมีอีกหลายชนิดนะครับมีขนมไข่กรอบขนมโดนัทคุกกี้สิงคโปร์ขนมโกยบังเกตขนมเซี่ยวจันขนมกะหรี่ปั๊บอบขนมเจาะหูขนมไข่เต่าขนมผูกรักโรตีกาปายแล้วก็บุหงาบูดะครับทั้งหมดนี้เป็นขนมพื้นเมืองที่มีเอกลักษณ์แล้วก็รสชาติเฉพาะตัวและก็ได้มาตรฐานจนเป็นที่ไว้วางใจของผู้บริโภคด้วยครับ ราคาขายก็ไม่แพงคุณผู้ชมถุงละ 35 บาท หรือว่า 3 ถุง 100 บาทนะครับแล้วก็รับจัดเป็นกระเช้าด้วยอย่างช่วงปีใหม่นี้ครับมีออเดอร์เข้ามาเยอะเลยครับถ้าเป็นกระเช้าเนี่ยก็ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไปครับเพื่ออยากอุดหนุนสินค้าชุมชนกันนะครับ 086 955 4522 ครับ